ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสร นังกัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิ
ยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุสาธุสาธุ
ภาคาอัมหากังภิกขุนันจะสมเนรานังกหัต อุปาสิกะอุปาสิกานังกหัตถานัง ยะถาสุขังปริปุญชันตุ ข้าแต่สงฆ์ผู้เจริญโอกาสพิเศษอันเป็นมหามงคลในเช้าวันนี้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาจากหลายที่หลายทำรอยบาทพระศาสดาแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอริยเจ้าผู้เข้าถึงฝั่งพระนิพพานตลอดกาลนานพร้อมกันนี้ก็ได้ตั้งจิตอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่บรรพบุรุษบุพการีเหล่านั้นมายินดีอย่างทราบในส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้ หากมีความทุกข์อยู่ขอให้ล่วงเสียจากทุกข์นั้นหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดกาลนานสำหรับภัตตาหารและสังฆทานพร้อมสิ่งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้จะได้จำเพาะเจาะจงถวายแก่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก่อนนั้นก็หาไม่ได้ หากได้น้อมนำมาถวายแด่คณะสงฆ์ทั้งปวงบัดนี้ ข้าพเจ้าได้สมมุติตนเป็นพระตุเทพทำหน้าที่แจกภัตแด่สงฆ์ขอน้อมถวายดังนี้ส่วนที่หนึ่งย่อมถึงแก่ครูอาจารย์พระมหาเถระผู้เป็นประธานส่วนที่สองรองไปตามลำดับพระเถรานุเถระพระสังฆนวกะตลอดจนถึงสามเณรทั้งหลาย และอุบาสกอุบาสิกาผู้ถือศีลปฏิบัติธรรมจงบริโภคกันตามสบายหากพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเห็นไม่สมควรดังที่กล่าวโปรดทักท้วงขึ้นได้ในที่ท่ามกลางสงฆ์นี้ หากเห็นสมควรแล้วโปรดกล่าวคำอนุโมทนาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันทุกท่านทุกคนเทอญสา ธุ
อากาศและโอกาสก็เป็นใจ มาด้วยกันเนาะ ทุกทีก็โอ้โอกาสไม่ให้อากาศไม่ให้แต่วันนี้ ได้หมดทั้งสองอย่าง ทั้งอากาศและโอกาส เราก็ดีใจภูมิใจ เพราะวาระโอกาสปีใหม่ยังไม่หมด คือสงกรานต์ปีใหม่ของไทยเดิมๆวันสงกรานต์ผ่านแล้วแต่เทศกาล ไม่หมดเพราะนี้ขึ้นเดือนห้าอีกไม่กี่วันขึ้นเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนห้า มันก็ยังมีอยู่มันก็ยังไม่สาย คนใดๆจะรีบ ระลึกนึกถึงญาติเปตญาติทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วกี่ปีกี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กัลป์ก็ เราต้องระลึกว่าชีวิตเราที่ได้มานี้เป็นคนเป็นมนุษย์มาได้นี่มาจากใครก็เนื่องด้วย ญาติ ที่เป็นบุพการีเราที่ล่วงลับไปแล้วเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดทวดทวดขึ้นไปอีกหลายชั้น มันเป็นสายญาติเป็นเครือญาติ ญาติ ท่านเราก็เอา เครือญาติหรือสายญาติทางที่ดีเข้าวัดเข้าวา เดี๋ยวนี้มันมีหลายสิ่งหลายอย่างมาให้เราเห็น ให้เราได้ยินให้เราได้ฟังในสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ติดลบสิ่งที่เป็นลบเยอะมากมายก่ายกอง แต่ทางนี้ทั้งนั้นท่านเราเป็นฐานะเป็นชาวพุทธเป็นพุทธศาสนา ท่านเราใฝ่ ไม่ประมาท เนาะถ้าทุกคนนี่ที่นั่งนั่งล้วนว่า เดินทางมาแล้วและคงเดินทางต่อต่อต่อไป ถามว่าจะไปไหนไม่รู้ มาจากไหนก็ไม่รู้อีก เนาะเอาง่ายๆใกล้ๆว่ามาตามกรรม กรรมคือเหตุคือปัจจัย เมื่อมันมีเหตุมีปัจจัย น้อมนำไป ผลที่ดี ก็เป็นกรรมที่ดีวิบากกรรมที่ดีสร้างกรรมที่ดีต่อต่อไป เช่นที่เราสมาทานศีล เราต้องต้องเราเราเป็นคนดี ประเสริฐเลิศมันต้องมีศีลมีธรรมะ มีความเสียสละมีความเมตตาธรรมรู้จักที่ต่ำที่สูงรู้จักบุญคุณ แม้แต่พื้นดินก็มีบุญคุณสายลมแสงแดดต้นไม้แม่น้ำไม่ต้องพูดถึงเลย ท่านคนโบราณก็ตระหนักมาก เรื่องบุญคุณคุณงามความดีฉะนั้นเราเป็นทายาทเป็นบุตรเป็นธิดา ญาติสายโลหิตเราก็ระลึกถึง บุพการีที่ ให้ชีวิตเรามา จะเป็นชั้นใดชั้นใดอยู่ตรงไหนไหนก็ตาม ในอดีตครั้งพุทธกาลจนเป็นพระเจ้าแผ่นดินจะระลึกไม่ได้ เพราะมันหลายกับหลายล้านหลายล้านนั้นระลึกไม่ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งก็ยังมาทวงหนี้อยู่ ทวงบุญอยู่ แต่ครั้งขโน้น ยังมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ปรึกษาเป็นที่ปรึกษาว่าเพราะเหตุอะไรหนอ ข้าพเจ้าจึงเป็นแบบนี้เป็นอย่างนี้ มีเสียงแบบนี้อย่างนี้ ก็มากราบเรียนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้พยากรณ์ว่าโอ้ชาติที่แล้ว ที่เป็นเปรตญาติตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ก่อน นานมาก ตก ลำบากกากกรรมอยู่ ก็มีครั้งนี้ คือเป็นพระเจ้าพิมพิสารที่ต้องอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ แล้วก็มาลึกได้ก็เลยต้องทำบุญอีกตั้งใจอุทิศเฉพาะ เจาะจง เนาะเฉพาะเจาะจง เราทานธรรมดาให้ทานธรรมดาก็ได้อยู่ แต่ได้ที่ ญาติที่รับไปแล้วว่า ร้อยปีสามร้อยปีห้าร้อยปี พันปีหมื่นปีห้าหมื่นปี แสนปีแต่เป็นกับกับเป็นล้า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 นเนี่ยไม่ถึง เพราะพวกนี้ขวางหมด กีดกั้นหมดอยู่ข้างหน้าหมด กลับไม่ถึงพวกโน้น เพราะพวกนั้นนานเหลือเกิน มันต้องอุทิศเฉพาะเจาะจงให้แต่ครั้งโน้นก็มีเรื่องมีเหตุแล้วถ้าเราไม่ป่านนั้นหรือมีอย่างนั้นก็ท่านให้ตั้งใจเป็นพิเศษ เนาะทุกคนมีญาติทั้งนั้นเลยเดี๋ยวโอ้มีมีญาติไม่มีพี่มีน้องมีพ่อแม่ไม่ใช่ แม้แต่สายลมแสงแดดก็ยังเป็นญาติเป็นเพื่อน หลายที่หลายหนหลายแห่งนั้นขอให้เราใส่ใจ เนาะ ชีวิตทุกคนนี้ที่นั่งนั่งเนี่ย มันเดินทางมาแล้ว อดีตนักปราชญ์บอกชีวิตคือการเดินทาง เรือนร่างคือที่พักพาอาศัย อาศัยนานไหมล่ะ ไม่นานเลย แค่เดียวเดียวเดียว บางคนก็นาน เดี๋ยวบางคนก็ หลับตายังไม่ลืมตาไปแล้วก็มี นั้นแล้วแต่บุคคลแต่ละคนละคนไม่คือกันเพราะสร้างมาไม่คือกันเพราะบุญกุศลมาไม่คือกัน ไปโดยแบบใดไปอย่างไร ไปแบบมีสติสมบูรณ์หรือไปหลงหน้าหลงหลังหรือไปทุกข์ทรมานก็แล้วแต่บุคคลนั้นๆแต่เมื่อยังมีลมหายใจระลึกได้อยู่นี้ พยายาม ประคับประคอง ประคับประคองอะไร กายและจิต ประคับประคอง ทำทุกวิธีทางเพื่อ จะให้จิตเข้าสู่ทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะได้สงบจะได้สุข มีเงินมีทองมากมายก่ายกองแค่ไหนมีทรัพย์สมบัติมากมายก่ายกองแค่ไหน มันก็แค่นั้นท้ายที่สุดแล้วก็ละลายลง ดินน้ำลมไฟ เราไปงาน หลายงานเมื่อมีผู้ที่ วายชนญาติพี่น้อง เราเห็นไหมเราระลึกไหมเราน้อมเข้ามาไหมว่าแต่ละครั้งแต่ละคนแต่ละที่แต่ละแห่งเนี่ย กว่าจะผ่านงานมาได้โอ้ญาติสายติดญาติสายโลหิตต้องร้องโศกเศร้าโศกาอาดูร้องไห้บางทีบางบาง บางทีฐานะดีกิจการดีอะไรดีทุกอย่างแต่เมื่อมีผู้หลักผู้ใหญ่ในในในเราเราพอนั้นเสียไปเตรียมตัวไม่ทันเลยไม่รู้จะทำยังไงก่อนจะทำในทีหลัง แต่อย่างอื่นเก่งหมดมีหมดพร้อมหมดแต่เรื่องนี้ ไม่ได้สักนิดเลย นั่นแสดงว่าโอ้ขาดทุนอันเรา พยายามตั้งอกตั้งใจ อาตมาพูดว่าประคับประคองประคบประหงมทนุถนอม ให้เข้าทาง ฟังออกไหมภาษานี้ประคับประคอง ทานุถนอมประคบประหงมเพื่อให้อยู่ในทาง อย่าให้ออกนอกทาง ทางอะไรล่ะ ทางพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัส เพราะเดี๋ยวนี้มันมันมันเลอะมาก มีทุกสิ่งทุกอย่างแก่ก็ยังไม่แก่เท่ายังไม่เท่ามีหลายแบบหลายอย่างมันมันเลอะเลือนและออกนอกทาง บางทีก็เลือกไม่ถูกว่าจะเอายังไงก็ไม่รู้เป็นคนวัดมาวัดนี่แหละจะเอาแบบไหนวางใจทำใจไงก็ก็มีมาก เนาะอันพยายามเด้อ ให้มันแคบเข้าสั้นเข้าแคบเข้าแคบเข้าแล้ว ให้เหลือแต่กายกับใจจิตจิตกับกาย ทำไมต้องมีจิตกับกาย ถ้ามีแต่จิตไม่มีกายหรอกก็อยู่ไม่ได้อีกอะ มันต้องกายกับจิตจิตกับกาย แล้วประคับประคอง ให้แน่วแน่เที่ยงตรง ตามหลัก ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเราทุกคนได้เข้าวัดมาแล้ว ได้ยินได้ฟังมาพุทโธธัมโมสังโฆสังโฆจนเป็น รู้สึกว่าเออเป็นธรรมดาไม่ใส่ใจไม่สนใจแล้ว มันก็ให้ใส่ใจและสนใจมากๆๆเพราะวันหนึ่งวันใดข้างหน้ามันจะไม่ทันการ มันจะเตรียมตัวไม่ทันมันจะเสียท่า เหมือนเรามีทรัพย์สมบัติมากที่บ้าน แล้วงบประมาณแล้วเลิกไปเลยโจรขึ้นมาปุ๊บเราเตรียมตัวไม่ทันฉันใดเราเหมือนกัน โจรมันจะมาพรากลมหายใจ พรากวิญญาณออกจากร่างนี้ แต่มันก็ต้องทิ้งแล้วทิ้งทิ้งร่างนี้แต่ให้ไปแบบมีสติสัมปชัญญะไปแบบผู้รู้ ไปแบบที่ เราเป็นสาวกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆสมกับเราได้กล่าวพุทธังธัมมังสังฆังทุติตัง นี่จะ สิ่งที่ประเสริฐที่สุด